เลข
เลขอ๋อลองลองท่องให้ฟังหน่อยสิคะ
一二三四五六七八九十
แล้วมีอะไรอีกคะ
ได้ค่ะ老师的帽子
แต่ว่า
หมวกเป็นของ老师
หมวกเป็นของเราซื้อ
หมวกหมวกเป็นของคุณครู
อ๋อมีอีกประโยคไหมคะ
มีค่ะ姐姐的裙子
แปลว่าอะไรอ่ะ
กระโปรงเป็นของพี่สาว แล้วก็แล้วก็นก
นก
เหนียว
เหนียว
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ
ช้าง
อืม
大树
ตาสือ
เออแป๊บนึงนะ大象
ตาเชียง
มีแพนด้า
อืม
熊猫
อ๋อ
หนูจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึงค่ะ
อืม
姐姐的猫姐姐的猫
แปลว่า
แมวเป็นของพี่สาว
อ๋อแล้วถ้าเกิดแมวเป็นของหนูอ่ะจะต้องพูดอะไร
อ๋อ我的猫
我的猫แปลว่าแมวเป็นของหนู
ใช่ค่ะ
อ๋อ